หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวอยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ากรดลอริกตัวนี้แหละค่ะเมื่อรับประทานเข้าไปนะคะกรดลอริกจะถูกเปลี่ยนเป็นโมโนลอรินซึ่งเป็นโมโนกลีเซอไรด์นะคะชนิดเดียวกับที่พบในน้ำนมแม่ช่วงแรกคลอดศูนย์ถึงหกเดือนที่ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับลูกน้อยนะคะในขณะที่ในช่วงศูนย์ถึงหกเดือนลูกน้อยยังสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยตนเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงต้านเชื้อโรครวมถึงช่วยเพิ่มการเผาผลาญลดไขมันสะสมในร่างกายนะคะกระปุกนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของกิฟฟารีนนะคะที่ไม่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีหรือความร้อนใดๆเลยนะคะในตัวแคปซูลนะคะน้ำมันมะพร้าวนี้จึงมีความบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นออร์แกนิกนะคะ ขนาด หกสิบ แคปซูล ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ